นี่ครับ พามาตกปลาหนองหมู่บ้านครับมื้อนี้ ปลานิลแม่กำลังงามครับ
นี่ครับผม
เซียนกา เซียนกากับเซียนแจ็ค
เนี่ย
ประเดิมไปเมื่อกี้ครับ เบ็ดมาประมาณ10หลังครับ 8-9หลัง นี่ครับ ปลานิลกำลังสวย ช่วงนี้ก็บ่ได้อัดบั้งไฟแล้วครับ มาหานั่งตกปลาพักผ่อนกัน มาตั้งแต่ประมาณ7 โมงครับ ได้ไปหลายแม่แล้ว ทดลองเหยื่อ มะขวิดนะครับ บ่ได้ตกปลาโดนลองผสมใหม่ก็ยังกินดีคือเก่าครับ กล้าโชว์ปลาเด้อ
ฮะ
โชว์ปลาโชว์ปลา
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับบรรยากาศ
เฮีย
นี่ครับ ใส่นี่ครับปลานิล กำลังสวย กำลังได้ย่างกำลัง
กำลังเผา
คือครับ นี่ครับสูตรเหยื่อเฮามะขวิด
กว่ามา
อันนี้บ่ได้หมักเลยครับหัวแต่ผสม มื้อเช้าตกเลย ก็โอเคอยู่ครับ นี่ครับเดี๋ยวมื้อหลังจะมาผสมเหยื่อให้เบิ่งครับ นี่ครับบรรยากาศ
ไอ้ปันไลน์มาเนี่ย
ก็เป็นบ่อนะครับ